สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ Sonoff รุ่น S26 นะครับ เข้ากับตัวแอปพลิเคชัน Ewelink นะครับ อันดับแรกครับให้ลูกค้าเชื่อมต่ออุปกรณ์ Sonoff S26 นะครับ เข้ากับ ตัวปลั๊กนะครับ แล้วก็ ป้อนไฟเข้าไปนะครับ ลูกค้าจะสังเกตเห็นสัญญาณไฟกระพริบที่ตัว S26 นะครับ เป็นจังหวะกระพริบแบบนี้นะครับ แสดงว่ายังไม่พร้อมสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ให้ลูกค้ากดค้างไว้ประมาณ 7 วินาทีครับ สัญญาณไฟกระพริบจะเปลี่ยนไปนะครับ เป็น กระพริบ 2 ครั้งแล้วก็ติดค้าง 1 ครั้งนะครับ อันนี้จะแสดงว่าพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ให้ลูกค้ากลับมาที่สมาร์ทโฟนครับ ไปที่ตั้งค่าครับ เลือกจับ Wi-Fi ตัวที่เป็น 2.4 กิกนะครับ แล้วกลับมาที่แอปพลิเคชัน Ewelink ครับ กดบวกด้านล่างครับ กดจับคู่อย่างรวดเร็วครับ กดเพิ่ม 1 อุปกรณ์ครับ แล้วก็ลูกค้าดูรหัสผ่าน Wi-Fi ของลูกค้า ตรวจสอบรหัสผ่าน Wi-Fi ของลูกค้าให้ถูกต้องนะครับ กดถัดไปครับ รอแอปพลิเคชันทำการค้นหาอุปกรณ์สักครู่นะครับ เรียบร้อยครับ สามารถเปิดปิดอุปกรณ์ได้นะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน